เริ่มลงทุนครั้งแรกเลยนะ คือเกม NFT ลงทุนประมาณ100,000นะ เดี๋ยวคุณจะได้คืนประมาณสักเดือนละ 2-3 หมื่นโอ้ยแป๊บเดียวคืนทุนแล้วเดี๋ยวก็กำไรแล้ว เราก็เลยเอาเงินเก็บของเราขายกล้องไปด้วยตอนนั้น ขายกล้องขายเลนส์ไปได้ประมาณแสนกว่าบาท ก็กระโดดเข้าไปทำเลยนะครับด้วยความที่เราไม่มีความรู้สุดท้ายก็คือเข้าไปถึงมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงขาลงแล้ว เดือนแรกได้มาประมาณหมื่นกว่าบาท แล้วเดือนที่ 2 ก็คือ ได้มาประมาณ 3,000 โค้ชวีนะครับผมจาก Ten Club Academy ครับแล้วก็ตอนนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมอยู่ 3 ช่องทาง มีช่องเกี่ยวกับเกม แล้วก็ช่องกล้อง แล้วก็ช่องสอนการลงทุนนี่แหละครับ คือตอนที่ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายเกมอะครับแล้วเราใช้เงินแบบไม่ระวังเนาะเราเป็นแบบเด็กอะเราได้เงินเยอะ เราก็ใช้เงินแบบมั่วๆเลย จนเราเงินหมดเราก็ได้เรียนรู้โอ้ยเราต้องลงทุนนะ แต่ว่าแค่ลงทุนอย่างเดียวมันไม่พอ ตอนนั้นนะครับผมจำได้เลยว่าผม เริ่มลงทุนครั้งแรกเลยนะ คือเกม NFT ยุคนั้นแบบกำลังมาแรงเลย บอกว่าเนี่ยลงทุนประมาณ100,000นะ เดี๋ยวคุณจะได้คืนประมาณสักเดือนละ 2-3 หมื่นโอ้ยแป๊บเดียวคืนทุนแล้วเดี๋ยวก็กำไรแล้ว แล้วคนรอบตัวก็มีแต่คนทำก็รู้สึกว่าโอ๊ยตอนนั้นเราต้องรีบกระโดดเข้าไปเลย เราก็เลยเอาเงินเก็บของเราขายกล้องไปด้วยตอนนั้น ขายกล้องขายเลนส์ไปได้ประมาณ แสนกว่าบาท ก็กระโดดเข้าไปทำเลยนะครับด้วยความที่เราไม่มีความรู้สุดท้ายก็คือเข้าไปถึงมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงขาลงแล้วนะครับ เดือนแรกได้มาประมาณหมื่นกว่าบาท แล้วเดือนที่ 2 ก็คือ ได้มาประมาณ 3,000 แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่ได้แล้ว คือเรารู้สึกว่ามันไปทำมันไม่คุ้มแล้ว เราก็เลยหยุดไปก็เลยยอมรับว่าตอนนั้นขาดทุนไป ก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวเราจะลงทุนเนี่ยนอกจากเราจะอยากลงทุนมีทุนแล้ว ต้องมีความรู้ด้วย ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราศึกษาเรื่องการลงทุน แล้วก็ได้มาเจอกับ ทาง community ที่นี่ด้วยนะครับผมพอดีคนที่แนะนำมาก็คือตัวแอดออฟที่เขาเป็นหัวหน้างานในสายเกมผม เขาแนะนำมาพอเรามารู้จักกับที่นี่เฮ้ยเขามีความรู้การลงทุนแฮะ เราก็เลยมาทำความรู้จักแล้วก็เริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนจริงจัง เป้าหมายของผมนะครับก็คืออยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำงานด้าน influ เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือฟรีแลนซ์อาชีพหนึ่งนั่นแหละครับซึ่งฟรีแลนซ์เนี่ยถ้ามองมาจากมุมที่คนทำงานประจำเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเป็นเจ้านายเวลาแบบว่าโอ้โหอยากทำงานตื่นอะไรยังไงเมื่อไหร่ก็ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะการที่เราทำงานตอนไหนก็ได้อ่ะก็แปลว่ามันไม่มีวันหยุดเราอยากจะหยุดแต่งานมันเข้ามาก็ไม่ได้หรืออยู่ดีๆมีงานเข้ามาแทรกแล้วมันเป็นวันหยุดของเรา เราจะปฏิเสธเงินเหรอมันก็ยากอยู่ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องทำงานเยอะ มันก็เลยเป็นโจทย์ว่า เอ๊ะ เราทำงานเนี่ยแล้วเราได้เงินไปอะบั้นปลายชีวิตมันคืออะไรอะเราก็เลยคิดว่าโอเคมันคืออิสรภาพทางการเงินเราชอบอะไรเราก็ทำอย่างนั้นแล้วก็เอามันมาทำเป็นอาชีพก็เลยเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราแบบ enjoy แล้วก็มีความสุขกับมันเอาไว้ว่าวันหนึ่งถ้าเราความชอบเรามันเปลี่ยนไปก็อาจจะเพิ่มช่องขึ้นมาอีกหรืออาจจะลดสักช่องนึงที่ไม่ชอบแล้วอะไรอย่างนี้ก็อนาคตก็ค่อยว่ากันก็ได้ครับ เสี่ยงครับต้องบอกว่าทุกอย่างมีความเสี่ยงเลยอาชีพฟรีแลนซ์เองก็มีความเสี่ยง แล้วก็ในด้านการลงทุนแน่นอนครับขึ้นชื่อว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงอาจจะเป็นบทเรียนจากที่เราได้มาในการที่เราลงทุนครั้งแรกแล้วผิดพลาดไปคือการที่มีความรู้เนี่ยได้เปรียบกว่าไม่มีความรู้แน่นอนตอนที่เรามีความรู้น้อยๆเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มต้นจากน้อยๆก่อนในปริมาณที่เรารับความเสี่ยงได้หลังจากนั้นความรู้เราเพิ่มขึ้นเราเข้าใจในมันมากขึ้นเราค่อยๆเพิ่มปริมาณทีหลังหรือจะใช้หลักการจากหนังสือ Money Summary ก็ได้นะครับก็คือเขาบอกว่าก่อนที่เราจะต่อยอดเนี่ยหรือการลงทุนเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันมี4ขั้นที่เราควรจะทำนะครับขั้นที่1คือเพียงพอก็คือมีเงินเพียงพอใช้ก่อนและขั้นที่2ก็คือเติมสุข แล้วก็ขั้นที่3คือลดเสี่ยง เติมสุขก็คือพอเรามีเงินพอใช้แล้วเราก็เอามาเติมความสุขในชีวิตอาจจะเที่ยวอาจจะกินแล้วก็ลดเสี่ยงลดเสี่ยงก็คือการที่มีเงินสำรองไว้อย่างน้อยถ้าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยควรจะมี6เดือนถึง12เดือนสมมุติเรากินเดือนละ 20,000 เราก็ควรจะมีเงินเก็บสัก 120,000 ถ้าเป็น12เดือนก็ 240,000 เอาไว้เวลาฉุกเฉินว่าตกงานงานไม่เข้าเราจะมีเวลา6เดือนบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินสำรองอ่ะแค่เดือนเดียวเนี่ยสมองมันจะคิดอะไรไม่ออกเลยเพราะมันเครียดมากเพราะฉะนั้นเราควรจะมี6เดือนถึง12เดือนเพื่อให้เราหาทางไปต่อได้ แล้วค่อยต่อยอดครับก็คือการลงทุนถ้า3ขั้นนี้เต็มแล้วเราค่อยเริ่มขั้นที่4ก็ได้คือถ้าเราไม่มีเงินสำรองอ่ะอยู่ดีๆมีคนมาลงทุนตรงนี้ไหมเราก็จะแบบยังก่อนแล้วกันกลัวจะผิดพลาดแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีเงินสำรองไว้แล้วเนี่ยเราก็จะกล้าที่ตัดสินใจว่าโอเคอันเนี้ยลองได้ซึ่งมันไม่มีใครบอกได้หรอกครับว่าอนาคตอ่ะเราจะกำไรหรือขาดทุนจากสิ่งนี้แต่ว่าการที่เรากล้าตัดสินใจเข้าไปแล้วอ่ะแปลว่าเราคว้าโอกาสนั้นไว้แล้วเพราะฉะนั้นการที่มีเงินทุนสำรองไว้อ่ะตรงนี้จะได้เปรียบมากๆครับ เห็นครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองอ่ะผมค่อนข้างจะเชื่อเรื่อง connection จากการที่ผมได้เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จมาเนาะก็คือว่าการที่เรามี connection เนี่ยมันจะช่วยให้เราไปสู่สิ่งดีๆได้เยอะบางครั้งงานที่ผมทำอะครับก็เป็นงานฟรีก็มีเหมือนกันบางครั้งเราไปงานนี้เพื่อที่ขอแค่ได้เจอกับคนที่เขาเก่งในด้านนี้เพื่อที่เราจะทำความรู้จักเขาไว้หรือเราได้เรียนรู้งานเก่งๆจากเขากรณีอย่างเช่นแอดออฟที่ผมเป็นเขาเป็นหัวหน้างานผมนะครับเมื่อก่อนอ่ะผมเห็นว่าออฟทำงานเก่งมากเลยแต่ผมไม่เคยได้รู้จักกับเขาเลยจนแบบวันหนึ่งเขามาชวนผมเข้าไปทำงานด้วยผมก็เข้าไปทำงานแล้วผมก็เห็นว่า ออฟเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะเวลาเขาทำงานตรงนี้เนี่ยเขาคิดแบบนี้เวลาเขาคุยกับคนนี้เนี่ยเขาได้สิ่งนั้น เราก็เรียนรู้จากเขาขนาดแค่ออฟคนเดียวอะครับยังทำให้ผมแบบเรียนรู้จากเขาแล้วก็เปลี่ยนชีวิตได้เยอะมากเลยตั้งแต่นั้นมาผมก็เชื่อเลยว่าโอเคการที่เรามี connection ดีๆเนี่ยเราไม่ได้ไปหวังผลประโยชน์จากเขาแต่ว่าเราอยากจะเรียนรู้ความคิดเขาว่าเขาคิดยังไงเวลาที่เจอสถานการณ์ต่างๆผมได้รู้จักเรื่องของ connection เรื่องของโอกาสจากออฟแค่คนเดียวเลยผมยังแบบเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นการที่ผมมาเจอที่เนี่ยมันทำให้ผมทั้งเจอคนที่เก่งในด้านของการลงทุนเก่งในด้านการเทรดเก่งในด้านการทำธุรกิจแล้วผมสามารถเรียนรู้จากเขาได้แบบเยอะมากผมรู้สึกว่าช่วงตั้งแต่ที่ผมมารู้จักกับที่นี่แค่ปี2ปีเนี่ยตัวผมเปลี่ยนไปจากคนเดิมเมื่อปี2ปีที่แล้วเยอะมากเพราะฉะนั้นผมมองว่าการที่ได้มาเจอกับ community ที่เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ ยิ่งใหญ่เลยนะสำหรับผมเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตหนึ่งเลยแหละครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าฟรีแลนซ์นะครับ ยิ่งต้องลงทุนเลยเพราะว่าฟรีแลนซ์เนี่ยเราไม่รู้เลยครับว่าอนาคตเราจะถูกทดแทนด้วย AI หรือเปล่าหรือจะมีคนที่เก่งกว่ามาทดแทนเราหรือเปล่าความเสี่ยงมันอยู่ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นการลงทุนไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยแต่แน่นอนครับเงินใครใครก็รักเนาะแล้วก็รายจ่ายแต่ละเดือนมันก็ มี fix ที่เราต้องจ่ายกัน คือผมจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะเริ่มต้นนะครับอาจจะเริ่มต้นจากสัก ปริมาณที่เรารับได้อาจจะ 5% เริ่มต้นจาก 5% ก่อนสมมุติว่าเรามีเงินเก็บอยู่100,000อาจจะลองลงทุนสัก 5,000 ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครแบบ 5% ไม่ได้จริงๆก็ 2% ก็ได้แล้วแต่เลยครับเริ่มจากปริมาณน้อยๆที่เรารับได้ก่อนให้เรารู้ก่อนว่าความเสี่ยงเป็นยังไงแล้วพอความรู้เราเพิ่มขึ้นเราก็ค่อยลงทุนเพิ่มขึ้นครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ลงทุนเลยเนี่ยอันเนี้ยเสี่ยงกว่าทุกสิ่งเลยครับเพราะวันใดวันหนึ่งที่เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุแก่หรืออะไรก็ตามนะครับหรือมีลูกโดยไม่คาดคิดก็ได้นะจากที่ผมได้ฟังจากผู้ใหญ่หลายๆคนรอบตัวผมเขาจะบ่นเรื่องนี้เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเงินเก็บที่เก็บมาเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยแบบบางทีพ่อแม่ป่วยบางทีรถชนบางทีไปเจออุบัติเหตุลูกป่วยอะไรอย่างเงี้ยทีเดียวคือเป็นแสนเป็นล้านมันก็หมดได้ ครับเพราะฉะนั้นการที่เราปิดความเสี่ยงนะครับด้วยการลงทุนหรืออาจจะเป็นการปิดความเสี่ยงด้านอื่นๆก็เป็นสิ่งที่จำเป็นครับ โอ้ตอนนี้ผมก็ยังศึกษาเรื่องอื่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เริ่มจะดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นนะครับคือไม่ว่าอะไรเข้ามาผมแบบคิดว่าผมพร้อมที่จะศึกษาเรื่องใหม่ๆหรือว่าทำความรู้จักกับ connection ใหม่ๆเสมอครับไม่ว่าจะมีรายได้หรือไม่มีรายได้นะครับได้หมดเลยผมแบบว่าชอบที่จะคว้าโอกาสใหม่ๆเสมอครับเปิดรับสิ่งใหม่ๆโอกาสเนี่ยมันเข้ามาไวแล้วก็ไปไวเสมอนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงถือคติมากๆเลยว่าถ้าโอกาสไหนเข้ามาเนี่ยคว้าไว้ก่อน คว้าไว้ก่อนแล้วทำไปแล้วสุดท้ายมันจะล้มเหลวหรือว่ามันจะสำเร็จนะครับเราไม่สามารถรู้ได้หรอกครับแต่ว่าถ้าเราไม่คว้าไว้อะแปลว่าเราล้มเหลวแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าเราอย่างน้อยเราคว้าไว้ต่อให้เราล้มเหลวอะสิ่งที่เราได้ก็คือประสบการณ์ครับเพราะฉะนั้นทุกโอกาสอะผมจะไม่พลาดในการที่จะคว้ามันแน่นอนคนที่ผมนับถือคนหนึ่งเขาเคยพูดไว้ว่าคุณอาจจะเห็นผมทำหลายอาชีพนะแต่ผมจริงๆแล้วผมทำแค่อาชีพเดียวคือนักคว้าโอกาส ผมชอบคำนี้มากๆแล้วผมก็เอามาใช้ในการดำเนินชีวิตจนถึงปัจจุบันเลยครับ